วันวันนี้ผมจะมาทำสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
สวัสดีครับ ดีๆครับ อ่า เริ่มเลยครับ
เริ่มตำกระเทียมหมดเลย
กระเทียมหมดเลยอ่า
กระเทียม แล้วก็พริก
อ่า หมดเลยนะ เพราะว่าเราชอบ
เผ็ด
เผ็ด
แซ่บๆใช่ไหม
ใช่
ทำให้เข้ากัน พูดเลยสิ
คนให้เข้ากันตำตำให้เข้ากัน
ตำค่ะตำ ระวังนะกระเด็นนะครับ
ใส่แว่นนะแม่
แว่นนี้แก้มปิ้นค่ะ
แหลกยังอันแหลกพอประมาณ
อ่าแล้วก็ใส่อะไรต่อครับ
มะนาว
นี่นี่นี่มะนาวทำงี้มะนาวทำงี้เดี๋ยวนี่
อ่ามะนาว มะนาว อ่าเครื่องเครื่องทำมะนาวบีบมะนาว
มีเครื่องบีบมะนาว
อ๋อ
ใส่ไป
อ๋อเดี๋ยวทำเป็น
อ่ะ บีบ
อืม แล้วก็กด
มีแรงไหม
อืม
กดลง
อ่า กดแรง
อืมอืมเอาอีกซีกหนึ่งอ่ะเอานั้นออก
อุ้ยมะนาวไม่
ๆวันนี้มีผู้ช่วยนะครับ
อุ้ยผิด
ด้านผิดด้านย่า
อืม ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย
ฮะอ๋อ
ตามด้วยอะไรคะ
น้ำตาล ไม่ใช่น้ำน้ำปลา
น้ำปลาอ่า น้ำปลา
พอแล้วอย่าเค็ม
อีกอีกเยอะๆที่ลูกน้ำปลา
พอแล้ว
แล้วก็น้ำ
แล้วก็
แล้วก็คนคนอ่า
หึ
อุ้ยตำไม่ได้ลูกก็ใช้คน
เขาใช้คน
ไม่ตำแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นแล้วลูก อ่าแล้วหนูก็ใส่น้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาลแล้วคนให้เข้ากัน อ่า ชิมรสสิครับ ได้ยัง ชิมรสสิได้ยัง
อืม
นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยแค่ปลายช้อน
แค่ปลายช้อนนิดๆเดียวลูกนิดเดียว เป็นไง
อืมเผ็ดอืมเปรี้ยวมาก
เป็นไง
เปรี้ยว
อืมสำเร็จแล้ว โอเค บ๊ายบาย
อร่อยมาก อร่อยมากบ๊ายบาย
อร่อยมาก บ๊ายบาย.